เชิญท่านกมลศักดิ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาส พรรคประชาชาติ ก่อนอื่นต้องเรียนท่านประธานครับว่า ผมเป็นหนึ่งในเจ้าของญัตติ ที่ได้ยื่นอภิปราย เกี่ยวกับการให้สภาตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาหนี้กยศและก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้ร่วมพิจารณา กับท่านประธาน กรรมาธิการ ซึ่งตามรายงานนี้ มีการประชุมหารือประมาณ ยี่สิบ ครั้ง และก็เห็นถึงความตั้งใจของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ชุดนี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการด้วย และก็เห็นด้วยในในข้อสังเกตและก็ข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมาธิการทั้งสี่ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการ เร่งด่วนเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการและก็ในประเด็นเรื่องของการปรับโครงสร้าง ของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา แต่สิ่งที่ผมจะอภิปรายเสนอความเห็นและก็เป็นข้อห่วงกังวลของผมก็คือว่า จะทำอย่างไรให้ข้อเสนอแนะของกรรมาธิการวิสามัญที่ได้มีการประชุมหารือ ยี่สิบ ครั้ง รับฟังความเห็นของทุกภาคส่วน และก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีเพราะปัญหาหนี้กยศ เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้อง นักศึกษา ที่กำลังเรียนอยู่และก็ที่จบการศึกษาแล้ว ที่ทำงานแล้วและก็ที่ตกงาน ตลอดระยะเวลาห้าปีกว่าที่ผ่านมาสภาแห่งนี้ ไม่เคยได้รับการร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ภายหลังที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร ประเด็นความเดือดร้อนเกี่ยวกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ไม่ได้เข้าถึงสภา เพื่อให้ฝ่ายบริหารรัฐบาลได้รับทราบเพื่อนำไปสู่การแก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ดังนั้นสภาชุดนี้นะครับ ตั้งแต่มีการตั้งญัตติ กรรมาธิการวิสามัญเพื่อแก้ไขปัญหาปัญหาหนี้กยศ พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อเขารู้ว่าผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญเขาตั้งความหวังครับ เขาตั้งความหวังว่า เมื่อมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหานี้แล้วเนี่ย ปัญหาหนี้สินของเขาที่มีอยู่ ปัญหาความเดือดร้อนของเขาที่กำลังถูกฟ้องร้องดำเนินคดี และก็ถูกบังคับคดี หรืออาจจะถูกยึดทรัพย์ไปก็ดี จะมีทางออกอย่างไร และก็ตั้งความหวังกับข้อเสนอของกรรมาธิการ ผมกลับไปลงพื้นที่เนี่ยถามบ่อยมาก แล้วก็มีพี่น้อง มาหาผม เอาหมายศาลหรือเอาปัญหาหนี้กยศมาหารือเพื่อหาทางออกร่วมกันเนี่ยบ่อยครั้ง สิ่งสำคัญที่สุด ผมดูข้อสังเกตข้อเสนอแนะแล้วนี่นะครับ อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นว่าผมเป็นห่วง เป็นห่วงว่าผู้มีอำนาจ รัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ได้นำข้อเสนอแนะของกรรมาธิการที่ใช้เวลาในการศึกษาเนี่ย ให้เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเร่งด่วนผมอยากเห็น ผู้มีอำนาจในรัฐบาลโดยเฉพาะกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาข้อสังเกตในเรื่องของวาระเร่งด่วน นะครับ สามารถดำเนินการได้เลยในรัฐบาลชุดนี้ ผมอยากให้รัฐบาลหันมามองความเดือดร้อนในเรื่องของหนี้กยศ ควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาการชุมนุมที่รัฐบาลกำลังเป็นห่วงอยู่ขณะนี้ อย่ามองแต่เรื่องของปัญหาการชุมนุมอย่างเดียว โดยลืมปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องที่สะสมมาเป็นเวลานาน เรื่องเร่งด่วนหลายข้อตามข้อสังเกตของกรรมาธิการในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ที่สามารถดำเนินการได้เลยผมอยากเห็นกยศทำหนังสือหารือตามข้อเสนอแนะของกรรมาธิการถึงคณะกรรมการกฤษฎีกา กรณีที่จะมีการปรับโครงสร้างหนี้การแปลงหนี้ใหม่ ให้กับหรือรีไฟแนนซ์ให้กับลูกหนี้เนี่ยนะครับ ทำได้หรือไม่อย่างไรนี่อยากเห็นความคืบหน้าของกยศนะครับหลังจากนี้และก็ผู้มีอำนาจรวมถึงหลายหลายข้อหลายประเด็นในเรื่องของความเดือดร้อนของผู้ค้ำประกันนะครับ ว่าจะสามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ตรงนี้ก็คือว่าสามารถดำเนินการได้เลยในวาระเร่งด่วน ประเด็นต่อมาก็คือว่า เรื่องของการปรับโครงสร้างกยศในระยะยาวก็คือการแก้กฎหมาย ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งและก็อยากจะเห็นนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ในสมัยนี้ มีการแก้ไขตามข้อเสนอแนะของกรรมาธิการในเรื่องของการแก้ระเบียบ หลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการชำระหนี้ดังที่กรรมาธิการวิสามัญได้เสนอในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองข้อแปดนะครับแก้ไขระเบียบคณะกรรมการกองทุนตรงนี้ผมคิดว่าสามารถดำเนินการได้เลยในข้อสิบสี่และข้อสิบหกในเรื่องระยะเวลาการชำระหนี้ นะครับ ที่บอกว่าจบการศึกษา สองปีค่อยมาชำระหรือระยะเวลาหลังจากผิดนัดแล้วสิบห้าปีตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้เลยในเรื่องของระเบียบ ส่วนที่ต้องอาศัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็คือว่าการแก้ไขกฎหมายของกยศ ผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคประชาชาติก็ได้ยื่นแก้ไขกฎหมายเหมือนเช่นที่ทางฝ่ายพรรคภูมิใจไทยได้อภิปรายเมื่อสักครู่ ประชาชาติเราก็ได้ยื่นกฎหมายฉบับนี้เช่นกัน และก็หวังว่า ในสมัยนี้นะครับ เราจะเห็นสภาแห่งนี้ได้มีการพิจารณาแก้ไขโครงสร้าง ของ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หลายๆข้อหลายๆประเด็น และอยากให้รัฐบาลหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาความเดือดร้อน โดยการ เสนอกฎหมายแก้ไขกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา เพราะว่าหาก รัฐบาลนะครับให้ความสำคัญกับการศึกษาและก็เห็นความเดือดร้อนจริงๆของพี่น้องประชาชน จริงๆแล้วตัวเลขคุณภาพของพี่น้องที่จบการศึกษาจำนวนมากนั่นคือดอกผลที่รัฐบาลได้รับหรือประเทศชาติได้รับมากกว่าดอกเบี้ยหรือเบี้ยปรับที่กยศได้รับขอบคุณครับ